สภาพสังคมณปัจจุบันของเราที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอล ทุกคนต่างก็มีสิ่งของที่มีชื่อว่า โทรศัพท์ บางคนอาจใช้แค่โทร คุย สื่อสาร แต่แท้จริงแล้วมันมีประโยชน์มากกว่านั้น เนี่ยนักศึกษาปีหนึ่ง เขาก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยวันแรก แล้วเขาจะรู้ห้องที่จะเรียนไหมเนี่ย เสียงแจ้งเตือนอะไรอ่ะ อ้าวไปไหนน่ะ รู้แล้วเหรอว่าต้องเรียนห้องไหน หืม เอ๊ะ เออ รู้ได้ไงเนี่ย นี่รู้ได้ยังไงน่ะ บอกหน่อยสิ อ้าว อะไรอีกล่ะ
ไปกิจกรรมนี้กันปะ
เอาดิ
ฮะ
อ่ะ มาดิ ลงทะเบียนเลย
เฮ
เนี่ย้เข้าไปตรงเนี้ย
ย ลงทะเบียนยังไงบอกกันมั่งสิ
เนี่ยกดเข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนสิ จองยังไง บอกกันหน่อย
เนี่ย แอปพลิเคชัน MOD LINK
แล้วมันดียังไงอะ
มันสะดวก มีฟีเจอร์เพียบ ตอบโจทย์สำหรับเด็กนักศึกษา ทำให้ชีวิตของพวกเราง่ายขึ้น
ลืมประเมินชั่วโมงกิจกรรมว่ะ ทำไงดีเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห ประเมินชั่วโมงกิจกรรมก็ได้งั้นเหรอ มันจะสุดยอดเกินไปแล้ว
แอบกระซิบไว้ก่อน ในอนาคตมีจ็อบดีลด้วยนะ
ไม่โหลดมาใช้ไม่ได้แล้ว แอป MOD LINK มา Learn Live Connect ไปกับพวกเรานะครับ